สวัสดีค่ะ สวัสดี
วายสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไม่เคยเจอกันเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอกันมาก่อน
คุณแม่คือใครคะ
คุณแม่มิวกี้ค่ะ
ว้ายคุณแม่มิวกี้กิกี้
อันนี้เพื่อนพี่เตยยี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้ายพี่เตย
สวัสดีค่ะอุ้ย
ส่วนอันนี้โอกี้ขยี้บง
ว้า ย
อุกกี้ขยี้มุ้งสวัสดีค่ะ
ยังไงคะเราจะมามีพอกันแล้
เราจะมาดีทักกันละวันนี้หัวข้อเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ว วายเริ่มเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
วันนี้หัวข้อเป็นการรักแต่ไม่ใช่รักแบบเปิดเผย
โอ้
แอบรัก
ว้ายตายแล้ว
อุ้ย
เล่นตอนแอบชักกะเยอ
ฉันชอบดูปากมิวกี้มันชอบขยับปากตามแล้วพูดอะไรมันจะ
<laughs>
lip sync
ชอบลิปซิงค์
แล้วแบบฉันไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นอ่ะ
อ้าว
ใช่ป่ะเธอไม่รู้ใช่ป่ะ
ฉันไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นแล้วพอไปดูอ่ะมันเป็น
มันเป็น ในคลิป TikTok ที่ถ่ายกับไอ้หยาดอะ เธอว่าเธอขยับตามหยาดตลอดเลย
เป็น feel
เป็นไปว่ากับกูไม่ดูหยาดเลยกูอยู่หน้ามิวกี้ จริง
คือเกิดมาเพราะเป็นนัก lip sync อัตโนมัติอะ
ใช่
เป็นระบบอัตโนมือ
เรามันนักร้องอยู่แล้ว
เอาวันนี้หัวข้อคือ
ไอ้ยังไงคะ
แอบรักเพื่อนสนิท
วาย
รักยัง
น่าสนใจ
ขอต่อยประโยครักยังไงไม่ให้ใจเจ็บ
วาย โอ้ยตายแล้วใจเจ็บใจเจ็บนะ <laughs>
เฮ้ยเมื่อกี้เมาส์ก่อนฉันเขาดูไอจีมุกจะบอกมุกกี้ไม่ให้ฉัน ไม่ใช่
อ่ะพูดถึงให้ถูก
บุกกี้
โอกี้
โอ้
โอ๊ย
ตายแล้วหลากหลาย
อยู่ด้วยกันมาหลาย EP แล้ว
อยู่มากันตั้ง10 EP ลืมชื่อ
เออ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 
เธอฉันดูไอจีอุกกี้อ่ะ
อะไรยังไงครับแม่
อุกกี้ไปอยู่แบบมันก็อยากปากตามเว้ยฉันดูต่อไอจีอุกกี้แล้วฉันเก่งเก่ง
<laughs>
อย่าเก่งค่ะอย่าเก่ง
คือ คือคุยกันแล้วดูไอจีนะ10 นาทีนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ
อะไรยังไง อะไรยังไงครับคุณแม่
เธอปังมาก
ว้ายคุณแม่
เดี๋ยวขึ้นไอจีคนให้คนตามอันนี้มีคนดู20วิวเพิ่มวิวให้ 20
โอ้โห นี่ล่ะ
ทะยานสู่34 วิว
34 วิวหนูเป็นคนที่35ดู
ขอบคุณค่ะ
เออเห็นไหม
ขอบคุณค่ะเราจะทำต่อ
อ่ะถูกนี่แหละ
ไม่ย่อท้อค่ะ
ถูกนี่แหละ
เรามาต่อกันดีกว่า
คือแขกรับเชิญทุกคนที่มาคืออยากพี่ลงคนเดียว
อ้าว
เพราะว่าเพิ่งเริ่มมีแขกรับเชิญ
อ่า
ใช่
เขาเปลี่ยนชุดอีโอกี้ขยี้บุ้งไม่เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
คือเป็น feel ว่าเรา timeless ไงคุณแม่
อ๋อ
เราอยู่เหนือกาลเวลาเห็นไหมล่ะเรามีคำไปเชื่อมโยงได้ตลอดเวลา
เธอมันปังเธอมัน
เออ
เออ
ปังฉันขออนุญาตถามเรื่อง
ไอ้ยังหาคุณแม่หา
แอบรักเพื่อนสนิทยังไงให้เราไม่เศร้าดีคะ
เออไม่เป็นไรคนมาทำไมคะแค่เป็นเพื่อนกันก็ดีแล้ว
ถ้าห้ามใจไม่ได้อะ
<laughs> ช็อตมากเลย
ห้ามใจไม่ได้อะ
ก็ลองดู
เคยมีไหมล่ะเคยมีไหม feel แบบ
เราเป็นคนเราคือถามหนูเนี่ยเราเป็นดันเป็นคนห้ามใจได้ไง
แล้วเคย
นึกออกไหม
อุ้ย
แบบชอบไหมล่ะแบบแอบชอบอ่ะ
ล่ะ คือก็มีแต่รู้สึกว่า เออสิ่งที่เขาให้สถานะมาเนี่ยมันประมาณไหนแล้วก็รับประมาณนั้นแล้วจะไปโอ้ยคุณแม่ถ้ามันได้มันได้ไปนานแล้วถ้าจะหนูรู้สึกว่าการที่จะเป็นแฟนกันอ่ะควรจะมาก่อนเป็นเพื่อนไหมถ้ามันเป็นเพื่อนกันไปแล้วว่าอะไรมันแอบยากอยู่การขยับความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรในหมู่กระเทยมันล้อกัน
เออ อ๋อ
อ๋อคือมันซับ
ประเด็น ประเด็นมันเป็นแค่
อ๋อ
ซ้อน
นี้
อ๋อเข้าใจละ
ในหมู่เกย์มันจะ
อ่ะสมมติ
เออเออ
มีหมู่เกย์หมูอะไรเข้าใจปะ
เออ
สมมตินะเจเจอุ้ย
หมูกระทิงหมูนู่นนี่
ชายหญิงเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอุ้ยเป็นแฟนกันไม่แปลกแล้วเป็นเกย์เป็นอุ้ยจะเป็นเพื่อนกันว้ายคุณแม่ยังไงวันนี้วันหนึ่งเป็นแฟนกันขำเละโจ๊กถูกไหมล่ะนึกภาพยังไงอ่ะสมมติอ่ะหนูเนี่ยอ่ะสนิทกับพี่หมวยรู้จักกันเป็นพี่สาวน้องสาวอยู่ดีปุ๊บอุ้ยพี่หมวยหนูรักพี่หมวยจังเลยว้ายเรามาคบกันเถอะเละขำเละคุณแม่เถิดเทิงเลยทีนี้ยายชากล้วยปิ้งมาเลยทีนี้ยังไงล่ะ
หนาว เข้าใจ ยายชากล้วยปิ้ง
วันๆ ไม่ทำอะไร
เชี่ยเฮ้ยยายชากล้วยปิ้งในไอ้นี่เหรอก่อนชิงร้อยชิงล้านเหรอ
ใช่
ระเบิดเถิดเทิงไปจริงแล้วชนะโอ้ตาย
อ๋อระเบิด อ๋อระเบิดเถิดเทิงเฮ้ยทำไมมีคำยายชามาวะ
อืม มันแบบใหม่
ก็มันแบบใหม่ไง
คือตลกโจ๊กเละเลยทีเนี้ย เนื้อออกไปล่ะแล้วเป็นชายหญิงเข้าใจนะว่าเออความรักมันจะเป็นในรูปแบบไหน
ฉันดูยายชากล้วยปิ้งฉันของไม่ get over
อ๋อเธอคือในหมู่เกย์มันตลกเหรอ
คือถ้าสมมติเนี่ยเป็นอุ๊ยเรามีเพื่อนคนนี้แล้วอูเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งอะเข้าใจได้ว่าคบกันได้สมมติเป็นเพื่อนกันมานานหลายปีแล้วฉันเปลี่ยนความรู้สึกเป็นความรัก
เออ
อีเจแอบขำเบาๆ <laughs> อะไรวะเพราะมันมีเพื่อนหนูก็มีแบบว่า
โอเคเข้าใจ
เพื่อนเกย์นั่นแหละสนิทกันเลย
เออเออ
รักเกย์คนนึงคือเกือบจะเป็นตุ๊ดแล้วแต่หลงรักกันมีความรักคือก็มีการคุยกันพูดคุยแต่ภาพเราเป็นคนนอกเรามองเรา
เออ
คุณแม่เล่นอะไรอ่ะ <laughs> นึกออกปะ
<laughs>
<laughs> นึกออกไหม
แต่เขาคบกันนานปะ
เออไม่ได้เขาไอ้นั่นก็แอบไปเรื่อยเปื่อย
อ๋อ
อ่า
โอเค อาตาฉันบ้าง
แต่เขามีการไปเล่นสงกรานต์ด้วยกันนะเขาทำกันรู้ไหมเป็นเกย์
เอายีดอกกูบอกตากูมึงก็ยังสงกรานต์
คุยกันไปเล่นสงกรานต์ด้วยกันทำอะไรรู้ปะอีเพื่อนเราก็อุ้ยมากับเป็นเพื่อนด้วยกันนั่นแหละชอบกันแต่อย่างที่เป็นที่ชอบกันคือยังไงวะว้ายคุณแม่ว้าวภาพเรามองโอ้โหอุมอมเละ
เออเออเออ
<laughs> นึกออกไหมล่ะคุณแม่มันไม่เหมือนไทยอีกนะ
อุ ก็คืออุบาท
อุบาท
อ่ะมอมโอ้ยมอมแมม
มอมเละ
มอง
เลย
ทุกอย่างเลยนะ
รวบรวม
คือไม่สะอาดเลย
เออถูก มันกระต่างใจมนอะ
กูแบบ โอเค
<laughs>
เมื่ออธิบายยังไงให้กูเข้าใจยากวะ
อะยังไงคุณแม่คือแต่ยังไงของคุณแม่คะ
โอเค ไม่มีอะไรเลยค่ะต่อเลยอยากฟังอย่างเดียว
โอ้โหเห็นไหมล่ะบอกเลยถ้าเป็นชายหญิงเนี่ยมันเห็นภาพแล้วเออเราเรียนมาตั้งเด็กอาจจะเป็นในส่วนของพรหมลิขิตหรือเปล่าถ้าเป็นชายหญิงแล้วเป็นกระเทยกับเกย์นะโอ้เละโอ้โหตาเจ๊
เธอเออหัวข้อนี้เพราะอะไรรู้ปะ
อะยังไงคะ
ฉันเพิ่งเข้าโรงเรียนโรงเรียนคือ
เออยังไง
ไอ้มึงเพิ่งเรียนหนังสือเองเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูเข้าโรงเรียนคือเหมือนไปทอล์กที่โรงเรียน
เออ
อ๋อ
แล้วคือแบบฉันรู้สึกว้าวกับ กับสิ่งที่ฉันเจอคือเด็กๆอ่ะ
เราเจอผอแต่งหญิง
ไม่ใช่
อ้าว
เด็กๆอะร้องไห้
ขอแตงโมไปดอก
เฮ้ยเธอชวนผอแตงโมมาด้วยป่ะ
ได้
ฉันชอบเขาโอเคต่อ
อะยังไงคุณแม่
เด็กร้องไห้
อ๋อ
เหมือนแอบชอบรุ่นพี่
หนูชอบรุ่นพี่ยังไงคะ
แล้วก็แอบชอบ
ปอ อะไร
เธอเด็กมากอ่ะเด็กมากแบบม
5 ขวบ
.1 ถึงม.6
อ้าวก็ไม่เด็กแล้ว
มาก็ไม่เด็กมาก
ก็
เด็ก
ละ
เด็ก
ก็เหมือนที่นี่รอ
อืม
มต้น
ผู้ชายตั้งแต่ม.3 แล้ว
เด็กเด็กมากคิดเราก็คิดแล้วประถมละประถมมาแล้ว
ป .5
เออ
เด็กประถม
โอเคต่อคราวนี้สิ่งที่ฉันเจอคือ
อะยังไงคะ
เด็กๆมันมี puppy love แต่เป็น puppy love ที่ทรมานด้วย
อ๋อยัง ไง ว้ายทำไมเขาดีดหนังยางใส่กัน
เออ
ไม่เสีย
<laughs> ฉันรักเธอดีดหนังยาง <laughs> อะยังไงคุณแม่
กูขอจริงจังแบบนึง แล้วคือมี3เคสที่จำได้
อ๋อ
หลักๆคือแอบชอบเพื่อน
โอ้โหว้าว
เออ
ไม่กล้าบอก
อืม
เออ
แล้วกลัวเสียเพื่อนซึ่งมันเป็นเรื่องคลาสสิกมาก
อืม
เออ
even ใน DM ฐานแฟนคลับเตยยี่อะ
อืม
ยังมีคนเขียนมาว่ามีปัญหาที่วันนี้ชอบเพื่อนสนิท
อืม
อืม
แล้วอยู่ระหว่างตรงกลางจะมีเพื่อนสนิทสองประเภท
อืม
อืม
ประเภทแรกคือวันนี้เขาเหมือนจะมีใจ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เล่นด้วยไปเลย
เป็นเพื่อนกันแต่คึงบุ้งคึงอะไร
คือ
เข้าใจคือถ้าอย่างนั้นนะอ่ะก็ยิงอ่ะได้เลยคุณแม่เขาปูมาให้เราแล้วเ
ใช
เอ่อ
ขานี่ถวายคุณเอาไหม่จ้าลองดู
ใช ก
แต่ถ้าไม่มีอ่ะก็อย่าเลย
ับประเภทที่สองคือ
อ่ะยังไงคะคุณแม่
รักมากๆจนไม่ไหวแล้วหมายถึงว่าเก็บความรู้สึกไว้ไม่ไหวจนวันนี้จำเป็นต้องบอกแล้วเพราะว่า
อ๋อ อืม
อืม
ข้างในมันระอุอะถ้าไม่บอกจะรู้สึกผิดหรือเปล่าว่าเราจะไม่มีโอกาสคือฉันรู้สึกว่าในเคสที่สองอะ
อืม
ถ้าเวลาเตยยี่แนะนำแฟนคลับอะ จะแนะนำว่าบอกเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้แล้วเราทุกข์อะให้บอกแล้วสุดท้ายอะเราตีความว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆ
อืม
อืม
แต่บางคนอีเวนต์บางคนเหมือนกัน
อืม
เคยอยู่ในวงเพื่อนที่เพื่อนบอกว่า เพื่อนคนนี้เคยบอกชอบกู
อืม
แล้วสิ่งที่กูทำคือกูหนีไปเลยเพราะว่าเขาก็ทำตัวไม่ถูกคือเราจะบอกว่าการแอบชอบเพื่อนมันมีหลาย layer มันมีหลายความรู้สึก
อืมอืมอืม
มากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าณวันนี้เราโตขึ้นแล้วเราอยากจะยืนยันกับทุกคนว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม
อืม อืม อืม
การที่ใครสักคนบอกรักเราหรือการที่เราบอกรักใครสักคนมันเป็นเรื่องไม่ผิดแต่ตราบใดที่เรายัดเยียดอ่ะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
อืม
อืม
ก็เลยแค่อยากจะอธิบายให้ฟังว่ารักเขาได้
อืม
อืม
ตราบใดที่ทำให้ตัวเองไม่ทุกข์และไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าความรักนี้มัน suffer จน เราไม่เป็นตัวเองอ่ะฉันรู้สึกว่าบางความรักที่พยายามจนไม่เป็นตัวเองอ่ะมันเป็นความรักที่อันตรายเพราะวันหนึ่งเราจะลืมไปเลยว่าเราเป็นใคร
อืม
แล้วการที่พยายามทำให้ใครสักคนมาชอบเราโดยที่เขาไม่ได้ชอบเราจริงๆตั้งแต่แรกอ่ะถึงเวลาต่อให้คบกันอ่ะนิสัยเราจริงก็จะออกมา
อืม
จริงๆหนู
แล้วเด็กแล้วที่มึงจะเล่าเรื่องเด็กอ่ะ
แล้วทำไมกูไปเรื่องเนี้ย
เออแล้วคือตอนนี้
เออแล้วเรื่องเด็กอ่ะกูพวกกูรอฟังเรื่องเด็ก
ตอนนี้คือคิดอยู่เด็กเด็กเด็ก
เด็กไปไหนวะ
เด็กเด็ก
เด็กเด็กสามเคสมันไปไหนวะ
เอา
หรือว่ามันติดถ้ำ
ไม่เป็นไร
ไปหาหมูป่า <laughs> นี่แหละก็ยังงงอยู่ว่า
ไม่สรุปคือฉันรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เด็กสมัยนี้เป็นกันเยอะ
อ้ายังไงฮะ
เออ
ก็ <laughs> คือแอบชอบเพื่อนสนิทแล้วไม่มีทางออกทางออกก็คืออยากบอก
แล้วออกหน้าโรงเรียน
ออกนอก <laughs> ตุกกี้กู ทางออกก็คือบอกเขาไปเลยแล้วก็ทำใจให้ได้ถ้าเขาไม่ชอบเขา
ก็เข้าใจนะว่าเขาจะกลัวเสียเพื่อนเพราะว่า
จริง
สังคมเขามันมีอยู่แค่นั้นนะตอนเด็กอะมันมีสังคมอยู่แค่นั้น
อืมอืม ใช่
ลองเราเรียนแบบว่าอุ๊ยโรงเรียนนานาชาติหลายๆสิเด็กมันแลกเปลี่ยนไว้เขาก็เดี๋ยวแลกเปลี่ยนค่อยแยกแยกคุณแม่
อืม
คือชอบมากนะอยากจะมีเด็กแลกเปลี่ยนปีที่เราไปเรียนนั้นไม่มีไงก่อนหน้านั้นมีเละไปหมดเลย
อ๋อ
เออใช่
เธอเคยมีเด็กแลกเปลี่ยนมาป่ะจากเมืองนอก
ไม่มีแต่ว่าใน port โรงเรียนอ่ะอุ้ยมีเด็กแลกเปลี่ยนมานะอุ้ยทำไมปีที่ไปเรียนไม่มีมาล่ะใจร้ายนะทำอย่างนี้ เออ
มันไปกันเดี๋ยว
จะเผยแพร่วัฒนธรรม
มิวกี้ขออย่างหนึ่งเข้าเรื่องมึงดี
<laughs>
<laughs> ปวดไปฟังมานานแล้ว
ฉันเคยชอบเพื่อนอันนี้เป็นเรื่องที่แบบกึ่งตลก
อ่ามา
อ่ะยังไง กากเลยนะรอกากเลยนะ
คือรอกักไว้เลย
อุ้ยขอโทษค่ะ
<laughs> เอามาเลยคุณแม่
<laughs> ก็คือว่าฉันแอบชอบเพื่อนสนิทตอนฉันปหนึ่ง
อาจารย์คุณแม่ แล้วตอนนั้นเราทำอะไร
บอกไว้ก่อนนะคะว่าอย่ามาเล่นกับ
เล่นกับ
เอ
ไฟ
มิวกี้เป็นไฟแล้วเห
อ
ร้อนๆจะไม่ดีโห
รอตอนปหนึ่งอะ
แล้วเราจีบกันยังไงเขียนก็ไก่จีบกัน
คำว่าตัวแม่ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ
โอ้โหตายแล้วมีรู้ตั้งแต่ปหนึ่ง
ก็คือว่าตอนเด็กๆอ่ะฉันก็จะเป็นเด็กแบบตัวเล็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนแบบเพื่อนชายชอบแกล้งเพื่อนคนเนี้ยก็จะแบบเล่นกับฉันตลอดก็คือไม่เคยแกล้งฉันเลยก็จะแบบเป็นแบบความน่ารักที่แบบฉันเล่นชิงช้าก็จะแบบ
อะไรฮะ เออเออ เออ
อย่างเงี้ยให้ไกวให้อะไรอย่างเงี้ยฉันจะเล่นอะไรเขาก็จะแบบไปด้วยแบบไม่แกล้งไม่อะไร
ไกวให้ไกว
เออ
มันจะมีอีผู้ชายคนหนึ่งหน้าฝรั่งฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมฉันโตมาถึงชอบฝรั่งทั้งที่
อ่า
อืม
อีเด็กหน้าฝรั่งเนี้ยอีปิติเนี่ย
ปีตีเหรอ
ชอบแกล้งกูตลอดเวลา
อ่าปิติชูใจยังไง
ไม่รู้เป็น อะไร
เออ
แกล้งกูตลอดเวลากูก็มีความฝังใจกับอีปิติว่าแบบเออทำไมมันชอบแกล้งวะอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเพื่อนคนเนี้ยชื่อไพโรจน์
โอ้แต่ละชื่อโบราณมาก
โอ้โหชื่อแต่ละชื่อ
โอ้โหชื่อแบบโอ้โหโคตรจะเก้าศูนย์อ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ชื่อว่าจะก้าวสู่เลยอยู่
กูบอกแล้วว่าเต็มของได้เลย
เออคือขำชื่อนั่นแหละขำกากเนี่ย
ก็คือ ไพโรจน์
อะไรยังไง
ไพโรจน์ก็แบบ
ชื่อเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
นี่ชื่อจริงปะเนี่ย ไพโรจน์เตี๋ยวเรือ
เออ
จริงๆ
โอเค
ก็คือแบบไพโรจน์ก็คือไม่เคยแกล้งฉันเลยอะไรเงี้ยฉันก็แบบวันหนึ่งก็คือขึ้นปหนึ่งแล้วแล้วก็คือเรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามแล้วก็ปหนึ่งก็ปหนึ่งคุณครูก็ออกมายืนหน้าห้องแล้วบอกว่านักเรียนคะปีนี้เราจะมีเพื่อนอ่ะลาออกหนึ่งคนก็
เออ อืม
อืม
ฟังแล้วฉันก็ฟังไปแบบเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ก็เพื่อนเรานะคะจะลาออกหนึ่งคนนั่นก็คือไพโรจน์กูก็แบบ
ช็อก
what the fuck
ว้าวแต่เรายังติดสายฝออยู่ตอนปหนึ่ง มี what the fuck ตอนปหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไพโรจน์คือคนสรุปคนที่แกล้งใช่ปะ
ไม่แกล้ง
คนที่ไม่แกล้ง
คนที่แกล้งคือปีเต
โอเค
คนที่กูชอบคือไพโรจน์
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจยัง มึงยังถามชื่อไพโรจน์อยู่เลย
มึงเข้าใจว่าสมาธิมันหลุดได้ค่ะ
แล้วทีนี้ <laughs> เป็นคนแบบมีหลาย character
เออ
ไบโพล่าไบโพล่า
อารมณ์ตริวอารมณ์ตริว
อารมณ์เหมือนติวได้
เออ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 
ทีนี้ปุ๊บครูก็บอกว่า แบบเพื่อนเราจะต้องแบบลาออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือไพโรจน์
อ่า
มันแบบ what the fuck
เออใส่ฝอใส่ฝอ
ใส่ฝอมันใส่ฝอแล้วว่าตอนนั้นน่ะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยอะไรอะทำไมต้องแบบเป็นไพโรจน์อะปิติไม่ได้หรอ
เออยังไง how
ชูใจไม่ได้หรอเป็นแบบอะไรไม่ได้หรอคนหนึ่งไม่ได้หรอทำไมต้องเป็นแบบไพโรจน์
เออ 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 why you
Why is ไพโรจน์
กูไม่ชอบ
เออ
I don't know why is ไพโรจน์
มึงช่วยขยับเส้นเรื่องเหอ
เออ
I
ะ
don't know why is ไพโรจน์ You understand me?
คือไพลอตที่เป็นตัวสลัดปะ
I don't know why I don't know why is ไพโรจน์ You understand me? I don't know why
Yes, I understand.
I don't know why is ไพโรจน์
เออ เออ
Can you move in another episode?
เออ
I don't know why is ไพโรจน์ You know I wanna cry baby I wanna
อื ม
มึงข้ามเส้นเรื่องมึงร้องไห้ได้แล้ว
cry
คือเราก็เป็นวันวันอะยังไงคุณแม่
ใช่ ขอร้อง เส้นเรื่องนี้มันจมแล้ว
เสร็จแล้วกูก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะ ใจตอนนั้นอะมันต้องแสดงออกอะไรสักอย่างหนึ่งให้ไพโรจน์รู้ว่า
เออยังไง เราเต้น
ความสามารถเรามันมีมากกว่านั้น
อะไรออก
โอเค
การเต้นมันเป็นเรื่องแบบ you know แบบ
ทั่วไป
หล่นเลยหล่นเลยหล่นเลยเออ
มันแบบ normal
เออ
มันไม่ advance
อ่า
ข้ามเรื่องนี้อีกได้ไหม
เข้าใจปะ
กูอยากฟังเส้นเรื่องหลักอ่ะ
แล้วก็คือกูก็คิดว่าจะทำยังไงดีให้ไพโรจน์รู้ว่า เราชอบเขาแต่ว่าถ้าแบบไปบอกตอนนั้นไม่รู้เรื่องหรอกว่าไปบอก
อ่า
อ่า
ไพโรจน์ฉันชอบเธอนะมันแบบ
เออ
you know มันแบบ มันอาจจะแบบ fail
เรา
เออมันจะแบบ
ทำยังไงครับคุณแม่
มันอาจจะ fail หรือมันอาจจะแบบคือตอนนั้นมันไม่ได้คิดในหัวยามเด็ก
อ่า
ก็มันเด็กอะ
แล้วมึงคิดดู ย้อนไปกี่ปีแล้วอีดอกอันนี้เรา 36อ่ะย้อน
เออเออ
โอ้โห
เส้นเรื่องไปกี่ปีมึงนึกออกปะ
อย่าโอ้โหค่ะ 36ยังเด็กอยู่
เกือบ 50 กว่าปีนะ
โอ้โห
<laughs>
แล้วคือแบบตอนนั้นมันแบบจะทำยังไงให้เพื่อนให้ไพโรจน์ได้รู้ว่าฉันรักเธอ
อ่ายังไง
ฉันรักเธอเลยเหรอ
โอปป้าสลังเฮ
โอ้สลังเฮมากสลังเฮมากสุดๆเราก็คิดแผนว่า
อะยังไงฮะ อ่ะมีแผนเด็กปหนึ่งมีแผน
โอเค มีแผนแหม
มีแผน
ร้ายแต่เด็ก
และอีโค้ดเฟนทำเป็นไม่รู้
<laughs>
ฉันก็วางแผนว่ากูจะหอมแก้มไพโรจน์
ให้โอ้โห
โอ้โห
กูจะหอมแก้มไพโรจน์กูจะหอมแก้มไพโรจน์ให้ได้
แล้วคิดดูเด็กเด็กปหนึ่งอยู่ไง
mindset
ฉันจะหอมแก้มเธอไพโรจน์ว้าวทำอยู่อย่างงี้
mindset กูคือฉันจะหอมแก้มไพโรจน์
อ่ายังไงฮะ
กูก็คิดว่า เรากูคิดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะมึงแบบคิดเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าจะทำยังไงดีมาสรุปได้ว่าโอเคไพโรจน์อะนั่งริมแบบริมทางเดินอะไรอย่างเงี้ยกูก็แกล้งทำเป็นกูก็คิดแผนมาแล้วว่า
อื ม
ต้องทำเป็นสะดุด
อืม
เออ
เพื่อให้จมูก
ทำไมจะดู
มันไปชนกับ แก้มไพโรจน์
มิวกี้
คือ
มึงดูละครเยอะ
คือรู้เลยว่าโตกับละครละ
มันต้องแบบสะดุดเพื่อให้จมูกมันชนกับแก้มไพโรจน์
<laughs> อ่ายังไงฮะ
กูเดินไปเลยเดินไปปุ๊บสะดุดปุ๊บตามเป้าหมายเลยจมูกชนกับแก้มไพโรจน์ไพโรจน์ก็อุ๊ยอะไรอ่ะเราก็แบบอุ๊ยขอโทษนะไพโรจน์
หลายมากหลายมาก
ฉันอยากเห็นหน้าไพโรจน์อ่ะ
ไพโรจน์แบบอุ๊ยอะไรอย่างนี้กูจำได้เลยอุ๊ยอะไรอ่ะ
แล้วเรามีได้สูตรสักฟอดไหม
โอ๊ย
แบบอุ้ยชนปุ๊บ ว้ายเก็บ moment
เฮ้ยคือเอาแค่แทงเลยเหรอ
แค่หูแค่ให้มันโดนกูก็ดีใจแล้วแค่ให้มันแบบจุ๊บหนึ่งแค่นั้นแหละ
ก็อ่ะ เป็นเลยแล้วอุ้ยสูตรสักฟอดก่อนเลย
ไม่รู้
เฮ้ยตามหาไพโรจน์กันปะกูอยากเห็นนะ
ว่า ไม่มึง กูอยากเล่ามาก
อาจจะเป็นรักแรกพบ
มึงยังเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
โอเคโอเค
อ่ะยังไงฮะ
ไคลแม็กมันไม่ได้อยู่แค่หอมแก้ม
อ๋อ
กูก็หอมแก้มไพโรจน์ไปได้ละกูก็แบบดีใจมากทีนี้ เราจะต้องปิดเทอมอ่ะเดือนมีนาโรงเรียนไทยปิดเทอมเดือนมีนาปิดยาวแล้วก็คือไพโรจน์ก็จะออกตอนนั้นทีนี้งานโรงเรียนก็จะมีในช่วงปีใหม่ตอนนั้นก็ทุกคนก็จะต้องเต้นโชว์เต้นกัน
อืม อืม อ่าฮะ อ่
เข้าใจ
โชว์เต้นกัน
า
ก็มาถึง ไพโรจน์เต้นสิ่งที่ไพโรจน์เต้นคือ
ไหน
ก็ว่าแล้ว
เขาเป็นสาว
คือรู้ตั้งแต่เล่ามาว่าเขาแกว่งให้แหละเพราะเขากลัวโดนล้อ
เพราะว่าเขาไม่ไปเล่นกับเพื่อนชายที่เขาเล่นกับกูเพราะเขาไม่อยากเล่นกับเพื่อนชาย
เออ
Oh my god
แล้วที่เขาทำให้เราเนี่ยเพราะว่าเขานั่งเองแล้วผู้หญิงแกว่งก็โดนล้อ <laughs> รู้
คือที่
มิวกี้ทำไมมึงโป๊ตั้งแต่ปหนึ่ง
แล้วคือกูวางแผนว่าหอมแก้มอย่างดิบดีแต่ไพโรจน์
ทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
แม่งเอ้ย
Yo here we go here we go
เลิศนะ
ความรักกูไม่ไปถึงฝั่งฝันตอนนี้ไพโรจน์อาจจะสวยกว่ากูก็ได้จบ
อ้าวใครจะไปรู้จริงๆแล้วไปก็คือพี่นัทนะ
เออแต่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
คือถ้าไพโรจน์ดูอยู่อ่ะไพโรจน์ DM มาได้ไหมถ้าไพโรจน์แบบดูเราแล้วจำเราได้ว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันในยามเด็กเราเล่นชิงช้าด้วยกันเราทำอะไรด้วยกัน
โรงเรียนอะไร พูดชื่อโรงเรียนสิ
โรงเรียนประจักษ์วิทยาค่ะ
เออ
ไพโรจน์ติดต่อมาทาง DM หน่อยเราอยากรู้ว่าตอนเนี้ยไพโรจน์เป็นยังไงบ้างไพโรจน์เป็นหมอไพโรจน์เป็น
เออ
drag หรือ
เออ
เออ
ไพโรจน์เป็นอะไรเราอยากเจอจริงๆเพื่อที่เราจะได้บอกความในใจว่าตอนนั้นอะ
คือเลยอยากเจอ ฉันรักเธอ จะ
I like you นะ
โอปป้าสลังเฮีย
โอป้าสลังเฮแล้วเราแบบวันนั้นที่เราหอมแก้มเธออ่ะมันเป็นแผนวันนี้ขอหอมจริงได้ไหม
อ่า ซึ่งจริงๆตอนนี้เขาฉีดลูกส้มมาด้วย
เธอฉันอยากเห็นไพโรจน์อ่ะ
คือแบบ
คลิปเราเขาจะเป็นคนหนึ่งใน34คนบ้าวะ
ก็ไม่แน่ถ้าไพโรจน์ได้ดูอยู่ไพโรจน์แบบตอนนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น
ไพรอต
Parrot
ไพรอต
ไพรอต
เป็นฟิล
Parrot
เออ
Parrot
อ่าถูก
Parrot
เพราะนกแก้วสุดเซ็กซี่นี่เอมาล่า เราหลงรักผิดคนแล้ว
แล้วเขาย้ายไปไหนอะฉันขอถามลึกกว่านั้นหน่อย
ไม่รู้ใช่ไหมคือเราเด็กมากเราก็ไม่รู้แต่ว่าแบบแล้วมึงคิดดูถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นเขาไม่ได้ลาออกไปอ่ะกูก็ยังหลงรักเขาไปเรื่อยๆจนถึงป .6
ดีละ
ในขณะที่เขาลาออกเลยเขาเอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าฉันก็ยังรักเธอถ้าเธอยังอยู่ฉันก็ยังเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะอย่างนี้ใช่อ่ะ
หรือเป็นพี่ชายไพโรจน์มีพี่น้องนี่
ไม่ม
อ๋อโอ
เน้
ี
เค
น2499ไพโรจน์หรือเปล่า
ไพโรจน์
อืม <laughs> มันรถเกิดนานจัง
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นเรื่องของกูแต่ที่หลงรักเพื่อน
อืม
ครั้งแรก
เธอฉันไม่เคยหลงรักเพื่อนเลย
อ่ะลองดูรักกันเลยหนูชอบกินมาก
ไม่สรุปแล้วอ่ะฉันไม่มีเคสเคยแอบชอบเพื่อนสนิทเลย
เธอไม่มีได้ไง
ฉันไม่มีมันเป็นหนึ่งใน bucket list ที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะมีแต่ว่าฉันพยายามแล้วด้วยนะตอนเด็กๆพยายามแล้วแต่อันนี้
เออ เออ
เคยบ้าเคยแบบเฮ้ยเอาหน่อยวะแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
เคย เคยตั้งใจหาแต่ไม่รู้สึกอะไรเลยอะไม่มีความรู้สึกนั้นแบบอีเวนเรียนจบราชินีบนอยู่หญิงล้วนมีแค่แบบชอบรุ่นพี่ที่แบบเออคนนี้สวยดีแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบตอนนั้นมีแฟนผู้ชายด้วย
เออ
อืม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมองใคร
อืม
โอ้ย you look amazing
ไม่มี อยู่รู้ก็ไม่สิ <laughs>
อืม คือหลากหลาย
เธอฉันหลากหลายเสร็จปุ๊บอะแต่ฉันเคยจำเรื่องนี้ได้แม่งไม่เคยเล่าเลยอะ
เออ เอายังไงลองเล่าดู
ตอนเด็กๆอะ
อุ้ยมึงไม่เล่ามาค่ะ
มึงฟังเนี่ยมึงเรื่องนี้ไม่เคยเล่าจริงมันเป็นอะไรที่บอกผู้ใหญ่เลยนะ
อ๋อ
ว่า
จะแต่งงานแล้ว
สื่อไม่ใช่สื่อมีอิทธิพลจริงๆเหมือนตอนเด็กๆดูการ์ตูนหรือว่าดูแล้วมีคนจูบกันอะฉันเล่นกับเพื่อนข้างบ้านอะแล้วฉันไปจูบกับเพื่อนข้างบ้านที่เป็นผู้หญิง
เพลิดเพลินนะเพลิดเพลิน
ตอนปตอนไม่ใช่ปด้วยตอนอนุบาลสาม
อ๋อเพลิดเพลินเพลิดเพลินเพลิดเพลิน
เห็นไหมล่ะมึงเร็วกว่ากูอีก
อ้าว
โอ้โ
กูป
มึงมันแย่
ห
หนึ่ง
มึงสมัยนั้นคือไม่รู้ว่านี่คืออะไรแต่แค่ทำตามการ์ตูนอะ
โอ้โหสังคมมอเยาวชนอ่อนแอ
เร็ว
เยาวชนอ่อนแอนะ
มึงมันไม่ดีมึงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรกันมันไม่รู้อะ แล้วก็โดนจับได้โดนจับได้
จริงเหรอ
เออพี่เลี้ยงจับได้
พี่ให้ทำไง
ป้าจับได้ทำอะไรกันอะเราก็ตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร คือเราไม่รู้เราก็ตัวแข็งบอกว่าเขาก็พูดคำว่าเดี๋ยวจะไปบอกแม่แล้วกูก็เลยคิดว่าทำไมต้องบอกแม่มันเรื่องใหญ่ตรงไหน
เออเป็น feel
แค่จูบกับเพื่อนกลางข้างบ้าน
ก็ลองดูป้าลองอยู่วันอาทิตย์อ่ะป้าลองดูจูบลุงข้างบ้าน
เออ อะไรนะ ไม่เอา
อยู่วันอาทิตย์เออ feel
บอกป้า
ไม่ใช่ลุงพี่
สลับ
ไม่บอกป้าเขา
ก็
อ๋ออยู่ก็ไม่
บอกให้บอกป้าอยู่วัน
เออบอกป้า
จูบ
อาทิตย์ลุงข้างบ้าน
เออแบบใหม่ยุคใหม่
ไม่แล้วจริงๆคือจริงๆอ่ะต้องอธิบายให้เด็กนะ
อ๋อจริงจี
จริงๆเธอฉันซีเรียสเรื่องต้องอธิบายให้เด็กฟังว่านี่มันคือเออทำไม่ได้
อ่า
ตอนเด็กก็ไม่รู้อยากลองเออฉันป.3ว่ะเพื่อนข้างบ้าน
กูปหนึ่ง
โอ้ตายแล้ว
เธอ
เยาวชนอ่อนแอไปหมดยุคนี้
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
รวมตัวกัน
เออ
รวมตัว
ยุคใหม่กันเกิน ใครดูก็ดูไว้เราจะได้รู้คือที่คนที่เขาบอกว่าอะไรนะอุ้ยเด็กสมัยนี้นะมันมีแฟนเร็วดูปหนึ่งปสามตายแล้ว
อนุบาลค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
น้องสาวฉันยังไม่รู้เลยเรื่องเนี้ย
นึกออกเวลาป้ายุคนี้ที่เขามาปุ๊บอุ้ยจะไปทำอย่างนั้นเด็กยุคนี้เนี่ยมันก่อนวันอันควร อนุบาลปหนึ่ง ตายแล้วบอกใครอายเขาตายทีนี้
อายจริงเธอฉันรู้สึกมันเป็นเรื่องผิดมากอ่ะ
เด็กเดี๋ยวนี้มสองมสามอ่ะยังถือว่าโตมาหน่อยนะแต่อย่างน้อยอ่ะ
เออ
แต่กูกับมึงปหนึ่งป
อ๋อตายแล้ว
สาม
ไม่แต่ฉันไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ไม่รู้จัก
ทีนี้
กูหอมแก้มไพโรจน์ก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์
แค่ว่ามัน เออ
ไม้แต่มัน
แต่มันเป็นการวางแผน
คือแล้วมันคือจีบกันยังไงอุ้ยฉันวันนี้ฉันกินไก่ทอดหน้าโรงเรียนฉันจีบเธอนะไก่ทอดหน้าโรงเรียนไม่ละ5 บาทนะราดซอสนะอุ้ยอร่อยเชียดเชียดเชียดหอมแก้ม <laughs> อย่างนี้ยุคใหม่ของเด็กปหนึ่งจีบกัน
พยายาม catch up มันนะ <laughs> มือสิ่งมันพูดอ่ะกูเหมือนอยู่ต้นประโยคเองอะแต่มันพูดจบละ
ก็คือ ได้อะฟิลเดี๋ยวคิดเยอะ
เออ
ตาม feel อ่ะเรามาสรุปกันดี
เออ
อ่ะชอบสรุปมากวัน
กว่า ชอบสรุปมาสรุปก็คือ
อะไรยังไงคะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะถ้าชอบเพื่อนสนิทบอกไปเลย
บอกไปเลย
ก็บอกไปเลย
เห็นไหมเห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
บอกไปเลย
บอกไปเลย
แล้วก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจก่อนว่า
แต่ว่าถ้าจะเสียเพื่อนก็ไม่ต้องกลัวนะ คือก็ต้องทำใจก็ต้องใช่ก็ต้องทำใจก็ต้องทำใจไว้ด้วย
ก็เสียอยู่แล้วก็เสีย
ไม่แต่ถ้าฉันมีวิธีลดหย่อนแรงกระแทกอ่ะฉันอยากจะบอกเพื่อนสนิทคนนั้นก่อนว่าหนึ่งไม่ได้ต้องการอะไรจากการบอกครั้งนี้สอง อยากบอกเขาตัวเองอึดอัดถ้าฟลุกเขาอาจจะชอบกลับแต่ถ้าไม่ฟลุกก็คือเสียจบ
อืม
ฉันว่าทุกคนก็ต้องเฟดอะถ้าไม่ได้ชอบอะโอเคเรามาจบแล้วเนาะวันนี้
เออ มัวแต่สรุปเออ
feel มัวแต่สรุปใช่ค่ะสรุปเรื่องแบบนี้นะคะเจอกันใหม่กับเพื่อนเจ็บค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า แล้วไงคะ
ค่ะ